สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเช้าฮะเช้าที่แสนจะเหน็บหนาววันนี้ 24 องศาตอนนี้ วันนี้ก็เข้ากะเช้าฮะวันที่ 2 วันศุกร์แห่งชาติฮะ ศุกร์ที่ 17 มกราคม 2568 นะโอ้ Xmax ฮะ Xmax Xmax เดิมๆฮะเดิมๆยังไม่ได้แต่งอะไรเลยเมื่อกี้ ก็พอดูได้ฮะ <laughs> พอดูได้พอดูได้นะยังไม่รอยังไม่รอ ต้องเสริมรอหน่อยฮะ จะได้รอๆหน่อย บรรยากาศเช้าวันศุกร์ฮะขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะมาดูซิว่าเช้านี้เราจะเจออะไรบ้างฮะ วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ 50 ปีฮะนิคมอมตะนครชลบุรี วันนี้จะมีการจัดงานยิ่งใหญ่ฮะ รถน่าจะติดหนักฮะวันนี้หน้านิคม ส่วนผมก็ไม่ได้ไปฝั่งนู้นนะ คือโยกดีนะเช้านี้ สงสัยอากาศจะเย็นนะ โชกแข็งโป๊กเลยตอนนี้ เกี่ยวกันไหมเนี่ย แทรกหมดละ โอ้ ท้องฟ้าโอ้ยไม่ใช่ท้องฟ้าเลย มันเป็นไอพ่นเครื่องบินนะโอ้สวยอะสวย แหมขึ้นมาทางดวงอาทิตย์นะ โอ้โอ้น้องหมาน้องหมาอย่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 า เอาแต่เช้าเลยนะเช้าเนี้ย ข้ามถนนไม่ดูเลยน้องหมาเนี่ยเดี๋ยว เช้านี้หนาวนะ23 องศาแล้วทุกคนลงอีกแล้ว โอ้ ใส่วันนี้ต้องใส่เสื้อกันหนาวไปทำงานนะ ปกติก็ถึงโรงงานผมก็จะถอดไง โอ้วันนี้ ใช้ได้เลยเนี่ยหนาวกว่าเมื่อวานนะ อือ โอ้ย โอ้ช่วงเช้า23 องศานะ ถือว่าได้การนะได้การเช้านี้ คันไหนนี่บึ้ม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 เลยเนี่ย เวฟคันหน้าหรือเปล่าฮะ โอ้โหใช่ด้วย เวฟนี่ ตัวแรงจริงฮะ แต่ก็แรงไม่เท่า Forza นะฮะ Forza แรงสุดแล้ว โอ้สกูปี้สกูปี้ มา แต่ว่าลมนิ่งนะเช้านี้ ทำความเร็วได้ฮะ โอ้สายทัวริงครับเมื่อกี้ <laughs> สปอตไลท์เต็มระบบเลย จะลงอีกไหมเนี่ย23 องศา ผมว่าน่าจะลงอีกแล้วเนี่ยโอ้ เย็นเจี๊ยบเลยตอนนี้ โอ้โหข้างหน้าตัวแรงฮะ Pcx โอ้รถคันนี้ไฟเท่นะ รุ่นไหนเนี่ยโอ้เท่มากนะโอ้โหไฟเลี้ยวอะ แม่งอลังการนะ เกิดอะไรขึ้นเช้านี้เนี่ยวีดวอดวีดวอดเลยเนี่ย พรุ่งนี้ก็น่าจะสบายแล้วฮะ วันเสาร์ วันนี้วันศุกร์ก็ทนเอาก่อนฮะ เอ้า วิวอมาทางนี้ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเช้านี้ ตรงนี้เหรอ นั่นไง โอ้ แล้วเป็นยังไงเนี่ยทางตรงนะเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวหลีกทางให้พี่เขาก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นรถล้มเองเหรอ โอ้น่าจะฉลับอะน่าจะลงร่องนี้นะเนี่ยลงร่องแล้วก็ฉลับแน่นอนนะ อันตรายอันตราย โอ้ ต้องขี่ช้าๆทุกคน มันเป็นร่องลึกอะ ถ้ามาด้วยความเร็วก็ฉลับได้อะ น่าจะเจ็บหนักอยู่แล้วเมื่อกี้ ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยอะ ไปก็ไปกันแล้ว เราก็ไปด้วยจะรอช้าอยู่ใหญ่ฮะ โอ้โหเต็มระบบเลย กล้องผมเนี่ย เย็นเจี๊ยบเลยครับเช้านี้ พักชมรถรอก่อนนะ ระหว่างรอไฟเขียว 7:15 น.ยังเหลือๆฮะ เฮ้ย จังหวะมาแล้ว แต่รถมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ความเร็วอะ เราจะทะเลอะทะล่าไปไม่ได้โอ้โหคันนี้แรงคันนี้แรง โอ้ฟอร์ซ่า ไม่มีรถหล่อเลยเช้านี้ อ๋อนี่ไงสุดหล่อมาแล้ว Xmax Xmax ล้อม่วงนะเมื่อกี้ล้อน้ำเงินหรือเปล่าอะ สีเทาอะ หล่อได้การนะ โอ้ทำไมขาผมสั่นในตอนเนี้ย <laughs> ขาสั่นแรงมากเลยตอนนี้ มันเกร็งทุกคน เอา จังหวะไฟมาละ ลั่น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  มีคนโชว์ skill อะโชว์ว่ารถตัวเองแรงอะก็ต้องมีเบิ้ลหน่อยอะ โอ้ เจอตัวเท่อะเช้านี้ โอ้โหต้องมีกระตังนะ ซื้อคันนี้เนี่ยต้องมีกระตังแล้วก็ใจรักอะ โอ้โหบึ้ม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 เลย แหมนี่ขี่ touring น่า จะสนุกนะ เอา ไปก็ไป โอ้โห แซงทีนี่ลั่นเลยฮะ บึ้ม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 เลย โอ้โหกลิ่นน้ำมันนี่แรงมากอะ น่าจะซดเอาเรื่องนะรุ่นนี้ ก็ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> เสียงได้ใจจริงอะ <laughs> ลั่นดีจริงอะ ช่วงจังหวะที่ผ่อน ช่วงจังหวะจะเร่งเลยปุ้ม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 โอ้โห เขาเรียกรุ่นไหนนี่ฮาร์เลย์อะ ฮาร์เลย์เดวิสัน เรียกถูกหรือเปล่าเนี่ยภาษาอังกฤษไม่ค่อยถนัดนะ7:18 น.อะ กับ เช้าแห่งรถเท่อะเช้านี้เจอรถเท่อะ นานๆทีจะได้เจอ อาจจะมีแค่คันเดียวใน อมตะนครนะ ไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่ว่าอยู่อมตะเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย เอาละจังหวะผมจะแซงแล้วนะ เจอตัวบั๊กแล้วไปไม่ได้เลย โอ้ เด็กแดงมาแล้วอะเช้านี้ เขาคือตัวแรง โอ้ โอ้ ATV 350นะเมื่อกี้ โอ้ นานๆที่จะได้เจอนะ ของแรของแร rare item ฮะ หายากนะเดี๋ยวนี้ อาจจะหาไม่ได้อีกแล้วเพราะว่า Zontes 368G มาแล้ว เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าฮะ แต่ก่อนผมก็เคยอยากได้เหมือนนะตอนนี้ผมก็เปลี่ยนไปแล้วฮะผมอยากได้ 368G โดยออปชันแล้วก็ราคาที่ รับได้ฮะ ออปชันให้มาเยอะมาก ราคาก็พอๆกันนะไม่ต่างกันเท่าไหร่ฮะ7:20 น.เอาละจังหวะผมบ้างแล้วนะ แซงยาวๆเลยคราวนี้ รอมานานแล้ว จังหวะที่จะแซงเนี่ย ได้หลายคันเลยฮะ เอ้า มาเจอตัวแรกอีกแล้ว เท่มากเลยอะ 7:21 นาทีฮะ ถึงสะพานแล้ว ก็ยังถือว่า ทำเวลาได้ดีอะ ยังไม่ 7:30 นะ ถ้า 7:30 นี่เอาละต้องทำเวลาฮะ ตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ รับได้อยู่ โอ้แต่กลิ่นน้ำมันแรงมากเลยฮะ ขี่ตามนี่ไม่ค่อยดีนะ จังหวะแซงก็ต้องดูด้วยฮะเพื่อนร่วมทางเรา ขับจี้กันมานะแล้วก็มาแทรกอย่างเงี้ยนะ มันไม่ได้อะ <laughs> โดนตบไปหนึ่งทีอะ <laughs> เจอแม่บ้านตบให้ฮะ <laughs> ขี่รถอะไรนะรถกำลังมาใช่ไหมแล้วก็ไปแซงแบบนั้นไม่ได้ฮะ ลั่นได้ใจจริงอะคันนี้ โอ้วันนี้หนาวได้ใจจริงอะ23 องศาตั้งแต่บ้านเลยนะยังไม่มีลดนะยังไม่มีเพิ่มฮะนิ่งอยู่ที่23 องศา กับบรรยากาศเช้านี้กับรถหล่อๆเท่ๆฮะเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ <laughs> เท่มากเลย แล้วก็มีอุบัติเหตุเล็กน้อยเมื่อเช้า อุบัติเหตุก็มีทุกวันนะ ก็แล้วแต่ใครจะซวยฮะ <laughs> ดวงใครดวงมันนะอยู่ที่การขับขี่ของแต่ละคนนะ ถึงว่าเราขับขี่ดีก็อย่างว่าถ้าประมาทก็ คนอื่นอาจจะมาชนเราได้ทุกคน มันไม่มีอะไรแน่นอนแล้วชีวิตคนเรานะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ใครจะถึงที่ทำงานผมแล้วฮะบรรยากาศเช้านี้ที่นิคมอมตะนครชลบุรีขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าฮะ วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเลยนะน่าจะรอดแล้วแหละวันนี้ ใกล้จะถึงวงเวียนแล้ว ทำงานวันที่2ของกะเช้า รถติดหนักรถติดหนักละ ต้องใช้ skill ในการเลี้ยงรถนะ ขี้เกียจเอาขาลงฮะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมฮะทำได้ดีแหม ที่ชมตัวเองด้วย โอ้แต่คันหน้าคันเท่นะคัน อะไรนะ ฮาร์เลย์อะเขาก็ขี่ดีนะเดี๋ยวนี้รถเขาใหญ่นะแต่ว่า เขาก็ไปได้นะ <laughs> ขนาดรถมีปี๊บข้างนะเขาเรียกปี๊บไหมเขาเรียกกระเป๋าข้างเนาะโหเรียกปี๊บเรียกก็เสียเลย เข้าสู่วงเวียนแล้ว วันนี้ก็ตามพี่มาตั้งแต่นู่นเลยนะเจอกัน จังหวะทรงแซงยังไม่ได้ฮะ รถตู้ว่าไง โอเคถึงวงเวียนแล้ว ต้องใช้ skill เทพอะ ในการมุดอะ โอเคไปได้ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ